ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่นำเหรียญทองแรกไปฝากคนไทยทั้งประเทศค่ะ
เตรียมพร้อมยังไงเราต้องไปสู้ศึกใหญ่ในอินชอนเกมต่อ
ต้อง เสริมสร้างด้านของกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อที่จะขึ้นน้ำหนักรุ่นของประชาชนนะคะก็ ต้องมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
อ่าพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ฝากไปถึงแฟนแฟนกีฬาชาวไทยที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ทัพนักกีฬาไทยค่ะ ก็ได้เหรียญทองแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายกสมาคมเทควันโด
เจอบาทาลูกตีลูกกูหน้าไป โอ้โห ยากร้องไม่ออกเลยสัตว์ งอกงออก
The winner in red.
ผลการแข่งขัน
เอ่อวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะคะก็ไม่ไม่ถือว่าพอใจมากเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่เคยทำเวลา ไม่ใช่เวลาที่เคยทำไว้ดีที่สุดแต่ก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะได้เท่านี้ก็ถือว่าพอใจเพราะว่าเราก็แบบ เราก็ไปหวังอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมคะถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็เวลาออกมาแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
ส่วนอีกรายการที่เราจะลงเนี่ยเป็นไงเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหน
อีกรายการหนึ่งกบสองร้อยเมตร ตัวเองอิงคิดว่ามั่นใจมากมากกว่าท่านี้นะคะเพราะว่ามันเป็นท่าที่ qualify มาที่หนึ่งอะค่ะแล้วก็หมายหมายถึงว่าแบบ qualify มาดีกว่าท่าอื่นแล้วก็เคยทำเวลาไว้ดีเหมือนกันที่ผ่านมาค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
金牌获得者，第二届夏季青年奥林匹克运动会冠军，泰国运动员安利佩红。
Ladies and gentlemen, please stand for the anthem of Thailand.